ปกิณณกธรรม ตอนที่สามสิบแปด สนทนาธรรมที่โรงพยาบาลปากเกร็ดเวชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นจิตขณะหนึ่งจะมีสามขณะย่อยคืออุปาทขณะฐิติขณะภังคขณะ และเราลองคิดดูว่าทำไมเราต้องมานั่งพูดถึงปฏิสนธิจิตขณะสั้นๆขณะเดียวนะคะแล้วก็แบ่งออกเป็นสามขณะย่อย ก็เพราะเหตุว่ากรรมที่ทำให้รูปเกิดเนี่ยนะคะทำให้รูปเกิดทั้งสามอนุขณะของจิต กว่าจะมาเป็นตัวเราเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็ในขณะที่เป็นฐิติขณะของปฏิสนธิจิตคือปฏิสนธิจิตยังไม่ดับ เพียงเกิดขึ้นอุปาทขณะแล้วและยังไม่ถึงภังคขณะนะคะ ในฐิติขณะเนี่ยค่ะมีอุตุหรือความเย็นความร้อนเตโชธาตุซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เกิดรูปอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นนะคะไม่ได้มีแต่เพียงรูปที่เกิดจากกรรมแต่ว่ามีรูปที่เกิดจากอุตุหลังจากที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตแล้วนะคะในฐิติขณะนั่นเองจะมีอุตุชรูป เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยนะคะจะมีธาตุไฟซึ่งไม่เสมอกัน เป็นเหตุให้รูปที่เกิดเนี่ยค่ะทั้งๆที่จะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายก็ตามนะคะ สูงต่ำดำขาวต่างกันหมดเพราะอุตุชรูป กรรมชรูปก็ทำให้เพียงจักขุปสาทะเกิดโสตปสาทะเกิดชิวหาปสาทะเกิดฆานปสาทะเกิดพวกนี้นะคะที่เกิดเพราะกรรมเป็นสมุฏฐาน แต่ส่วนประกอบอื่นนี่เกิดจากอุตุ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยค่ะไม่มีทางเลือกเลยว่าเราจะเป็นอย่างนั้นหรือจะเป็นอย่างนี้เพราะเหตุว่ากรรมจำแนกทำให้ปฏิสนธิเป็นวิบากของกรรมหนึ่งกรรมใด พร้อมกับกรรมนั้นก็ทำให้กรรมชรูปเกิด ทั้งๆที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะเป็นแมวได้ไหมคะ ก็ไม่เห็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นลูกแมวลูกไก่ลูกสุนัขลูกคนลูกช้าง เพราะว่าขณะที่ปฏิสนธิจิตเกิดเนี่ยค่ะกรรมชรูปเล็กมากมองไม่เห็น แต่กรรมนั่นเองก็ทำให้รูปนี่นะคะเกิดและแต่ว่าจะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปอะไรก็ตามแต่ แล้วก็เจริญเติบโตมาจนกระทั่งนั่งมาถึงเดี๋ยวนี้ที่นี่เนี่ยนะคะก็มีทั้งรูปที่เกิดจากกรรมมีทั้งรูปที่เกิดจากจิตมีทั้งรูปที่เกิดจากอุตุมีทั้งรูปที่เกิดจากอาหาร
เพราะอย่างที่บอกว่า ในขณะที่จิตเกิดเนี่ยมีอุปาทขณะทิติ ภังคะ อุตุก็ไปเกิดอยู่ตรงทิติขณะ
อุตุมีค่ะเพราะเหตุว่าในกลุ่มทุกกลุ่มของรูปนะคะจะต้องมีธาตุดินน้ำไฟลม อุตุได้แก่ธาตุไฟ เมื่อมีธาตุไฟก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดรูปอีกกลุ่มหนึ่งคืออุตุชรูป ไม่อย่างนั้นมีแต่แค่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นภาษาทรูปโตมาอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงวัตถุรูปนี่เป็นหทัยวัตถุอันเดียวกันไหมคะ
ค่ะ
ใจค่ะท่านอาจารย์
การฟังธรรมะเพื่อความเข้าใจเพื่อละแต่ละนี่ไม่ใช่เราละนะคะปัญญาที่รู้จึงจะละความไม่รู้ ข้อสำคัญที่สุดนี่ค่ะอย่าไปคิดละอะไรเลยละความไม่รู้ค่ะ
ให้เข้าใจศึกษาให้เข้าใจ
พอเข้าใจแล้วปัญญาเขาจะเจริญขึ้นและทำหน้าที่ของเขาเอง
อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าพระพุทธองค์เห็นเนี่ยต่างกับที่เราเห็นเนี่ยหมายความว่าเราเห็นเนี่ยจะต้องเกิดแต่อกุศลหรือกุศลแต่ถ้าเผื่อเป็นพระองค์เนี่ยท่านจะเข้าใจและท่านก็จะไม่มีกุศลหรืออกุศลเรียกว่า เป็น
พระอรหันต์ทุกองค์นะคะ ไม่มีกิเลสเลยทั้งปริยุทธานกิเลสทั้งวีติกมกิเลสทั้งอนุสัยกิเลส เรียกว่าไม่มีพืชเชื้อที่จะให้เกิดกิเลสใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นแล้วจะไม่ชื่อว่าอรหันต์ ไม่ใช่ไปเรียกใครเอาตามใจชอบว่าคนนี้เป็นอรหันต์คนนั้นเป็นอรหันต์ แต่จะต้องมีคุณธรรมคือได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงขั้นที่จะดับกิเลสหมดเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเห็นมีนะคะแต่หลังจากเห็นแล้วเนี่ยไม่มีกุศลไม่มีอกุศลแต่คนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ ห้ามไม่ได้เลยค่ะต้องเป็นกุศลหรืออกุศลอย่างหนึ่งอย่างใด เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวกิเลสถ้ายังมีอยู่นะคะ ก็จะเหมือนอย่างพระอรหันต์ไม่ได้ ทำอย่างไรจิตถึงจะบริสุทธิ์หมดจดอย่างพระอรหันต์ต้องมีปัญญาที่จะรู้ความจริงของธรรมะที่กำลังปรากฏ จึงไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีกิเลสได้ทั้งๆที่เห็นก็ไม่มีกิเลสเพราะรู้ความจริงของสิ่งที่เห็น
อย่างที่กล่าวว่าเราทำกุศลหรืออกุศลเนี่ยแล้วก็จะเป็นวิบาก
ไม่ใช่จะเป็นวิบากนะคะ กุศลและอกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดวิบาก
ให้เกิดวิบากเนี่ยนะคะได้แก่ตาเห็นรูป
ค่ะ
จมูกได้กลิ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ถ้าเผื่อว่าเรามีปัญญาแล้วเนี่ยวิบากก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกเพราะมันก็ไม่ได้เป็นกุศลหรืออกุศล
ค่ะ ปัญญาขั้นไหน
หมายความว่าจริงๆแล้ววิบากเขาก็เป็นของเขาอยู่งั้นน่ะเพราะเราอกุศลหรือกุศลค่ะเราถึงได้สร้างต่อไปแต่วิบากก็คือวิบากขึ้นมาอย่างนั้น
วิบากนี่ยับยั้งไม่ได้เลย หมายความว่าเมื่อมีเหตุคือกรรมที่ได้กระทำแล้วนะคะก็เป็นปัจจัยให้วิบากจิตเกิด เราไม่ได้ตั้งใจจะเกิดในโลกนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนนี้นะคะแต่ว่ากรรมทำให้เราเกิดเป็นคนนี้ และกิเลสที่เราสะสมมาก็ทำให้เราทำสิ่งซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะทำตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะ เราไม่อยากจะให้เป็นอกุศลไม่อยากจะให้กรรมอย่างนี้เกิดขึ้นแต่เพราะเรายังมีกิเลสอยู่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดการกระทำอกุศลทางกายทางวาจา เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของอนัตตาซึ่งปัญญาจะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงขึ้น และก็ละความยึดถือว่าเป็นตัวตนก่อน ให้รู้ความจริงของสภาพธรรมะว่าธรรมะเป็นธรรมะ
ย้อนพูดถึงเรื่องเมตตานะคะเมื่อกี้น้องเรียนถามว่าที่ว่าเมตตาเป็นมิตรเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยเราจะเป็นได้เป็นมิตรกับคนบางคนเท่านั้นนะคะ น้องน้องบอกอย่างนี้นะคะ
ไม่ถูกค่ะ ก็เป็นของธรรมดาธรรมดาเหลือเกิน และที่ว่าเราเป็นมิตรกับคนบางคนน่ะความจริงเป็นโลภะก็ได้เรารักเพื่อน ใช่ไหมคะ เป็นโลภะหรือว่าเป็นมิตร ถ้าเป็นมิตรแล้วก็เสมอกันได้กับคนอื่น
งั้นขอเรียนถามนิดนึงฮะขอต่อจากที่ปฏิสนธิแล้วนะท่านอาจารย์นะ
เชิญค่ะ ค่ะ
กรรมนี้จะมาอยู่ที่ภวังค์ ที่เป็นตัวเราอยู่ตลอดเวลานี่อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจขอกราบ
ค่ะ
ท่านกราบ
ค่ะ ที่ว่าเป็นเราเนี่ยนะคะ เป็นนามธรรมกับเป็นรูปธรรมค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่นามธรรมอย่างเดียว หรือรูปธรรมอย่างเดียว มีทั้งนามธรรมและรูปธรรมที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเรา ถ้าพูดถึงวิบากนะคะ ซึ่งเป็นผลของกรรม ถ้าใช้คำว่าวิบากแล้วหมายความว่าต้องเป็นจิตและเจตสิก ไม่ใช่รูป วิบากเป็นจิตและเจตสิก ไม่ใช่รูป รูปก็เป็นผลของกรรมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยให้ผลสองอย่าง คือทำให้นามธรรมเกิด และทำให้รูปธรรมเกิด ถ้าทำให้นามธรรมเกิดก็คือว่าทำให้วิบากจิตเกิด ถ้าทำให้รูปเกิดก็คือว่าทำให้กรรมมัชรูปเกิด เพราะฉะนั้นกรรมทำให้นามรูปเกิดทั้งสองอย่าง ถ้าพูดถึงจิตแล้วแล้วก็ หลังจากปฏิสนธิจิตดับไปแล้ว นี่พูดถึงฝ่ายนามไม่พูดถึงรูปนะคะ ภวังคจิตเกิด เพราะว่ากรรมไม่ได้ทำให้เพียงปฏิสนธิจิตเกิดเท่านั้น ขณะเดียวไม่พอที่จะเป็นผลของกรรมน้อยมากเลยค่ะ ถ้ากรรมไหนทำให้เพียงปฏิสนธิจิตเกิดก็หมดเรื่องก็แย่นะคะ แต่กรรมยังทำให้ภวังคจิตเกิดต่อจากปฏิสนธิจิต เป็นภวังค์เกิดดับสืบต่อดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนี้ แม้ในขณะนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะคะ ระหว่างที่ไม่มีการเห็น ไม่มีการได้ยิน ไม่มีการได้กลิ่น ไม่มีการลิ้มรส ไม่มีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ไม่มีการคิดนึก ภวังคจิตเกิดดับสืบต่อดำรงความเป็นบุคคลนี้อยู่ตลอด เพราะฉะนั้นภวังคจิตก็เหมือนกับกระแสน้ำนะคะ ซึ่งไหลอยู่ตลอดเวลา เกิดดับเกิดดับเกิดดับ จนกว่าจะมีอารมณ์กระทบตา วาระจิตที่เห็นก็เกิดนะคะ จะเกิดโลภะโทสะโมหะ จะอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เป็นภวังค์ต่อไป และก็เป็นภวังค์เกิดดับสืบต่อจนกว่าจะถึงวาระที่เสียงกระทบหูก็มีการได้ยินซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ค่ะก็เป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นให้ทราบว่ากรรมทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดและดับไป และกรรมก็ทำให้ภวังคจิตเกิดดำรงภพชาติสืบต่อจากปฏิสนธิ และกรรมก็ทำให้มีการเห็นมีการได้ยินมีการได้กลิ่นมีการลิ้มรสมีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แสดงว่าส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยค่ะเราเกิดมาเป็นผลของกรรม เพราะเหตุว่า ถ้าเราเกิดมานะคะเป็นภวังคจิตอยู่เรื่อยๆไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเนี่ย ไม่เดือดร้อนเลยใช่ไหมคะ เหมือนท่อนไม้ก็เหมือนค่ะขยับเขยื้อนก็ไม่ได้ ถ้าเป็นภวังคจิตนะคะจะลุกเดินไปไหนไม่ได้เลยทั้งสิ้นค่ะ เหมือนคนที่นอนหลับสนิทนั่นคือภวังคจิตนะคะ นอนนิ่งๆขยับเขยื้อนไม่ได้เลย จะมีการขยับเขยื้อนขณะใดขณะนั้นไม่ใช่ภวังคจิต ให้ทราบได้เลยค่ะ ว่าจะต้องเป็นการรู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใด อย่างเวลาที่เราฝันร้ายเราอาจจะมีการร้องเสียงดังหรือขยับมือขยับเท้าขณะที่กำลังฝันนั่นก็ไม่ใช่ภวังคจิต ถ้าเป็นภวังคจิตคือไม่มีการรู้อารมณ์อื่นทางตาหูจมูกลิ้นกาย เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้อารมณ์อื่นนอกจากภวังค์ก็เพราะกรรมอีกนั่นแหละ ที่ทำให้เราต้องเห็นสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้าง แสดงให้เห็นว่ากรรมเนี่ยมากมายเหลือเกินนะคะ กรรมที่ทำให้เกิดเป็นปฏิสนธิ เป็นผลของกรรมก็กรรมหนึ่งและกรรมที่ระหว่างที่เกิดมายังไม่ตายก็ทำให้เห็นบ้างได้ยินบ้างพวกนี้ก็เป็นแต่ละกรรมแต่ละกรรมซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยค่ะ ว่าขณะนี้เป็นผลของกรรมอะไรและต่อไปจะเป็นผลของกรรมอะไร แต่ให้ทราบว่ามีตาสำหรับเป็นผลของกรรม มีหูก็เป็นผลของกรรมมีจมูกมีลิ้นมีกายพวกนี้เป็นผลของกรรมทั้งหมด เพื่อให้วิบากจิตเกิดขึ้นเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส
ท่านอาจารย์ก็ได้พูดถึงเรื่องกรรมและผลของกรรม ที่ในฐานะที่เราได้เกิดมาแล้วนะฮะแล้วก็ท่านอาจารย์ก็เคยพูดเสมอว่า ถ้าการเกิดที่เป็นมนุษย์ก็ถือว่าเป็นผลของกุศล นี่ทุกคนเวลานี้ก็เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วก็ต่างก็มีจิตน้อมน้าวที่จะมุ่งไปสู่ที่สุดของสังสาระ แต่กว่าจะถึงที่สุดของสังสาระได้เนี่ยก็คงจะเป็นเวลาอีกนานแสนนานนะครับนี่ว่าพูดถึงการสะสม ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าพูดถึงกรรมและผลของกรรมเนี่ย เราก็น่าจะได้มีการพิจารณาถึงการกระทำที่เป็นบุญและบาป ให้มันเกิดความรู้สึกว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเรายังมีการกระทำในสิ่งที่เป็นบาปอยู่โอกาสที่จะได้กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์อีกนี่ก็คงจะแสนยากเพราะฉะนั้นก็ จึงมีการที่จะพูดว่าควรเจริญกุศลทุกประการ ทีนี้ว่าเมื่อพูดถึงการเจริญกุศลทุกประการนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ทีนี้ว่า ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาที่ท่านอาจารย์ก็เน้นอยู่เสมอไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาบางทีเราอยากจะทำสิ่งที่ดีแต่บางครั้งก็ทำไม่ได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเพียงความคิดเฉยๆใช่ไหมครับท่านอาจารย์อันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่า มันไม่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชานี่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจะทำแล้วก็มี การสะสมมาในอดีตที่จะนำไปสู่การทำดีในการทำดีนั้นก็สำเร็จได้ แต่ถ้าสมมุติว่าในอดีตหรือว่าสิ่งที่เราเคยสะสมมา เป็นการกระทำที่ไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์หรือเป็นบาปเนี่ยนะมันก็ถึงแม้อยากจะทำก็คงจะทำได้ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นก็ท่านอาจารย์จะให้คำแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่เรื่องให้เข้าใจค่ะ ให้เข้าใจให้ถูกต้องตามความเป็นจริงค่ะ แนะนำไม่มีประโยชน์เท่ากับให้เข้าใจ แนะนำแล้วทำได้หรือทำไม่ได้ ใช่ไหมคะ แนะนำก็คือคำแนะนำเท่านั้นเอง แต่ถ้าให้เข้าใจเนี่ยค่ะ คนนั้นก็จะเป็นปัญญาของคนนั่นเอง
ทีนี้ความเข้าใจที่ควรจะ
เนี่ยค่ะเรากำลังจะเข้าใจสิ่งที่แต่ละคนฟังแล้วก็สงสัย ถ้ายังไม่เข้าใจชัดก็ถามกันอีก ให้เข้าใจชัดเจนไปช้าๆ ทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าเราจะเข้าใจทุกอย่างภายในวันเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าคุณสุกลอยากจะหมดสังสารวัฏแน่เลยคะ
นี่ก็คงเป็นเป็นเพียงความคิดครับ
ไม่ควรจะคิดง่ายๆว่าอยากจะหมดนะคะ ในเมื่อความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ ต้องเป็นคนตรงจริงๆค่ะ เราเพียงแต่เรียน ศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจถูก สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่าไปขวนขวายจะดับสังสารวัฏหรืออะไรเกินสติปัญญาเกินความสามารถ ที่ว่าปัญญาแค่นี้เองแล้วจะไปดับสังสารวัฏได้ยังไง ดิ้นรนขวนขวายไปก็เป็นแต่เพียงการนึกคิดว่าอยากจะหมดอยากจะดับ ในเมื่อจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ จริงๆก็คือว่ายังไม่รู้อะไร แล้วก็ศึกษาให้เข้าใจขึ้น และปัญญาก็จะทำกิจของปัญญา ไม่ต้อง เดือดร้อนใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ เขาเป็นเรื่องที่ว่าอบรมเจริญเหตุคือปัญญาซะก่อน
ทีนี้เมื่อพูดถึงหนทางที่จะนำไปสู่การดับสังสาระเนี่ยนะฮะ
ยังไม่ดับอะฮะ เพราะว่ายังไม่เข้าใจ เอาเข้าใจสิ่งที่กำลังมี แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเองนะคะ เราทุกคนในที่นี้จะบอกว่าอยากจะดับสังสารวัฏเนี่ยเหมือนกับหลอกตัวเองอะนะคะ เดี๋ยวก็ออกไปสนุกเดี๋ยวก็ออกไปรับประทานอาหารเดี๋ยวก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะมานั่งคิดว่าจะดับสังสารวัฏเนี่ย เหมือนกับว่าคนอื่นเขาดับกันไปแล้วเราก็เลยอยากจะดับบ้างเหมือนแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นค่ะใครเขาดับได้เพราะปัญญาของเขาเจริญจนกระทั่งถึงขั้นที่เห็นประโยชน์และก็พร้อมแก่การที่จะดับได้ แต่สำหรับเราขั้นกระเตาะกระแตะแล้วเราจะอยากไปดับสังสารวัฏเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าพูดง่ายๆหรือว่าคิดง่ายๆว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้นหรือเราอยากจะทำอย่างนี้ เพราะมันง่ายเกินไปเหมือนกับความฝันหรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะนะคะไกลเกินไป เอาสิ่งที่เป็นไปได้ในชีวิตจริงๆ คือขณะนี้ค่ะเราไม่รู้เรื่องอะไรเราก็พยายามฟังศึกษาให้เข้าใจเรื่องนั้นขึ้นและเมื่อเป็นปัญญาปัญญาเขาก็จะทำหน้าที่ของปัญญา แต่ถ้าปัญญาไม่เกิดจะเอาอะไรไปทำหน้าที่ของปัญญาโลภะทำหน้าที่ของปัญญาไม่ได้เลย จริงๆแล้วดิฉันไม่ค่อยอยากจะได้ยินใครว่าอยากจะดับสังสารวัฏเพราะรู้ว่ามันไม่จริงนะนะคะ
ว่าสถานที่เก็บกรรม อยากเรียนถามว่า จากความรู้สึกของเรารู้สึกเหมือนว่ากรรมนี่ลอยลอยลอยอยู่ ท่านอาจารย์บอกมีสถานที่เก็บกรรมนี่เรายังไม่เข้าใจ
ค่ะ จริงๆแล้วกรรมไม่ใช่รูปเลยนะคะ จะลอยก็ไม่ได้แน่ค่ะแต่กรรมหมายความถึงการกระทำการกระทำเนี่ยได้แก่เจตนานะคะ ภาษาไทยเราใช้คำว่าเจตนา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาบาลีใช้คำว่าเจตนาเขียนเหมือนกันแต่ว่าภาษาบาลีไม่ได้อ่านว่าเจตนาเพราะว่าไม่ใช้ตัวตอเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านว่าเจตนาหมายความถึงสภาพธรรมะที่จงใจตั้งใจ เพราะฉะนั้นเจตนานี่มีสองอย่างค่ะจงใจหรือตั้งใจที่เป็นกุศลอย่างหนึ่ง จงใจหรือตั้งใจที่เป็นอกุศลอย่างหนึ่ง อย่างเราตั้งใจที่จะถวายทานเนี่ยขณะนั้นเป็นกุศลเจตนา ตั้งใจที่จะสงเคราะห์คนพิการหรือว่าคนไร้ญาติขาดมิตรคนป่วยต่างๆนะคะคนขัดสน ขณะนั้นเป็นกุศลเจตนาทั้งสิ้นเพื่อให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์สุขขณะนั้นก็เป็นความ จงใจหรือเป็นความตั้งใจเป็นนามธรรมเป็นเจตสิกนะคะ ซึ่งเจตสิกตัวนี้ค่ะเจตนาเจตสิกเนี่ยถ้าศึกษาโดยละเอียดแล้วจะทราบว่าเกิดกับจิตทุกขณะ เพราะฉะนั้นเจตนาซึ่งเป็นกุศลก็มี เจตนาซึ่งเป็นอกุศลก็มี เจตนาที่เป็นวิบากคือเป็นผลของกุศลอกุศลก็มี เจตนาที่เป็นกิริยาก็มี เพราะฉะนั้นฐานะหรือสภาพของเจตนาเนี่ยจะต่างกันตามฐานะหรือสภาพของจิต ถ้าเจตนาที่เกิดกับจิตของพระอรหันต์เนี่ยท่านก็มีเจตนาที่จะแสดงธรรมสงเคราะห์คนอื่นสนทนาธรรม แต่ว่าเจตนานั้นเป็นกิริยาหมายความว่าไม่เป็นเหตุที่จะให้เกิดผล เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายดีก็เป็นเจตนาที่เป็นเพียงกิริยา แต่ถ้าผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์แล้วก็จะต้องมีเจตนาทั้งที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างวิบากบ้าง เวลานี้จิตมีนะคะเจตสิกก็มี ไม่ปรากฏรูปร่างสีสันวรรณะเสียงกลิ่นอะไรให้รู้เลยว่านี่เป็นจิตนะคะ เพราะเหตุว่าเป็นแต่เพียงธาตุรู้ ถ้าใช้คำว่าธาตุรู้ซึ่งเป็นนามธาตุเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าต่างกับรูปธาตุ มีธาตุสองอย่างถ้าเราจะจำแนกออกนะคะคือรูปธาตุอย่างหนึ่งนามธาตุอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจความต่างกันของธาตุสองธาตุเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจชัดเจนถึงธรรมะที่เป็นนามธรรม เพราะว่ารูปธาตุนั้นเป็นสภาพที่ไม่ใช่สภาพรู้ แม้ว่าเราจะมองไม่เห็น อย่างเสียงเนี่ยค่ะ เสียงเนี่ยมีจริงๆจะไปกระทบสัมผัสจับเสียงเนี่ยไม่ได้เลยแต่เสียงปรากฏทางหู ให้รู้ว่าสภาพหรือธาตุนี้มีไม่ใช่ว่าเป็นของเลื่อนลอยไม่ใช่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่สิ่งที่มีนี้ก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วเป็นธาตุฝ่ายรูปธาตุด้วยเพราะเหตุว่าไม่ใช่สภาพรู้ เนี่ยค่ะต้องแยกแม้แต่ความหมายของคำว่านามธาตุกับรูปธาตุโดยศัพท์จริงๆนะคะว่า ถ้าเป็นรูปธาตุแล้วไม่ใช่ธาตุที่รู้อารมณ์หรือรู้อะไร แต่ถ้าเป็นนามธาตุที่เกิดดับแล้วก็ได้แก่จิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นเจตนาความจงใจก็เหมือนกับจิตซึ่งเป็นนามธาตุไม่มีรูปร่างไม่มีลักษณะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความจงใจตั้งใจเนี่ยค่ะ เป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอนันตระปัจจัยทันทีที่จิตและเจตสิกดับจะเป็นปัจจัยให้จิตและเจตสิกขณะต่อไปเกิด เพราะฉะนั้นเจตนาคือกรรมการกระทำที่ดับไปแล้วนะคะก็สืบต่อสะสมในจิตขณะต่อไปที่เกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้การกระทำใดๆทั้งหมดที่ได้ผ่านไปแล้วเนี่ยค่ะก็สะสมสืบต่ออยู่ในจิตแต่ละขณะซึ่งก็เกิดดับสืบต่อกันจึงกล่าวว่า เป็นที่เก็บที่นิรภัยที่สุดนะคะ คือไม่มีอะไรที่จะไปแตะต้องแดดลมอะไรก็ไปแผ่วผ่านไม่ได้เลย เพราะเก็บอยู่ที่จิตชั่วขณะที่เกิดและดับเกิดและดับเกิดและดับ เร็วเกินกว่าที่ใครจะไปกระทบสัมผัสได้ทั้งสิ้นและถึงจะกระทบสัมผัสก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะเหตุว่าเป็นนามธรรม จึงกล่าวว่าเป็นที่เก็บที่ปลอดภัยที่สุด
จิตทุกๆดวงเก็บกรรมนะ
ขณะค่ะทุก ทั้งหมดเลยค่ะสืบต่อจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่ง
เป็นปัจจัยต่อกันไปเรื่อยๆ
ค่ะต่อกันไปเรื่อยๆไม่สูญหายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพร้อมที่ว่าสุกงอมเมื่อไหร่ให้ผลเมื่อนั้นทำให้วิบากจิตเกิดได้ทั้งนั้นเลย อยู่ที่ว่าเหมือนกับต้นไม้ที่มีลูกนะคะบางลูกก็อ่อนบางลูกก็แก่และแต่ว่าลูกไหนจะให้ผลเมื่อไหร่ฉันใดกรรมที่สะสมไว้ในจิตก็แล้วแต่ว่าพร้อมสุกงอมเมื่อไหร่ที่จะให้ผลก็ทำให้วิบากจิตเกิดขึ้น
งงงคล้ายๆว่าจิตดวงเดียวเนี่ยนะเก็บไว้ได้ยังไงแต่เป็นปัจจัยที่ต่อกันไป
เกิดดับค่ะเกิดดับสืบต่อกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็แลกกรรมกันไม่ได้เลยส่งทางไปรษณีย์ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีจิตของตัวเองซึ่งเกิดดับสืบต่อสิ่งที่ได้กระทำแล้ว เป็นปัจจัย
พระอาจารย์คะอย่างวิบากจะเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ทางใจนี่จะไม่เรียกว่าวิบากที่เกิด และทำไมตถาลัมพนะจิต ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องกล่าวถึงคะ
เพราะเหตุว่าไม่ได้ปรากฏเหมือนทางตาที่เห็นทางหูที่ได้ยินทางจมูกที่ได้กลิ่นพวกนี้ สำหรับคนที่เรียนแล้วกล่าวแต่คนที่ไม่เรียนเลยมากล่าวถึงตถาลัมพนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ค่ะ เนกขัมมะคือออกจากกามค่ะออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ขณะใดที่กุศลจิตเกิดนะคะขณะนั้นมีข้อความที่กล่าวว่าเป็นเนกขัมมะ